สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับ วันนี้จะมาเล่นเบรลให้ฟังนะครับ เราจะถ่ายกล้องไม่ตรงหน้าหน่อยครับ จะถ่ายหลังคานะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ฟังเสียงไปก็เป็นไง ก็คอมเมนต์กันนะครับ ถ้าหาคอมเมนต์ไม่ได้ก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่ามันบอกว่ามันเปิดโหมดคุ้มครองผู้เยาว์อะไรเนี่ยครับ